กาลังเตปัญญา สัพพะสวนัง เต อาคันติโก ยันทานิ สัมภา ต เต นายังปัญจาธัมมัง โส ตุอิทาสมาคทา สาธุอริโยภิกขุสังโฆ กโรตุธัมมเทศนัง อายัญจะปัญจาสัมมา อาทิสัตวาสุนา สุขังติ
อิดานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ชะสัทธยุตตระปัญจสตาธิกานิดเวสังวัชระสหัสสานิปวัตตมานานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะ พุสมาสัสสะจตุทัสสมังดินัง วารวเสนะปนะโสระวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานา ศาสนายุกาลคณนาสัลเคตับบา สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้เป็นไปอยู่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรษา ปัจจุบันสมัย มกราคมมาศ สุรทินที่ สิบสี่ โสรวาระพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ อิโตปรังสักกจังธัมโมโสตัพโบ เบื้องหน้าแต่นี้ พึงตั้งสมนาหารจิต สดับธรรมภาสิทธิ ดังจะได้แสดงต่อไปโดยเคารพเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อติสีตังอติอุณหัง อติสายะมิดังอหุ อิติวิสัทธกัมมันเต อัฏฐาอเจนติมานเวติ บัดนี้ จากวิสัชนาพระธรรมเทศนาพรรณนาความแห่งพระพุทธภาษิต ที่ยกขึ้นไว้เป็นบทอุเทศณเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและปฏิบัติธรรมโดยลำดับไป พระพุทธภาษิตนี้แปลว่า ประโยชน์ทั้งหลายย่อมล่วงเลยคนผู้ทอดทิ้งการงาน ด้วยอ้างว่าหนาวนักร้อนนัก เวลาเย็นนักแล้ว ดังนี้เป็นต้น มีใจความว่า ผู้ใดทอดทิ้งการงานด้วยอ้างว่าหนาวนักร้อนนักเป็นต้น ประโยชน์ทั้งหลายก็ย่อมล่วงเลยผู้นั้นเสีย การทอดทิ้งการงานเป็นเหตุ ประโยชน์ล่วงเลยไปเสียเป็นผล และข้ออ้างสำหรับทอดทิ้งการงาน ก็มีว่าหนาวนักเป็นต้น สิ่งที่ต้องการเพื่อเกื้อกูลให้เกิดสุข ได้ชื่อว่าประโยชน์ บุคคลผู้เกิดมาแล้ว จำต้องการสิ่งใดๆมาเกื้อกูล จึงอาจดำรงชีวิตให้เป็นสุข และตั้งตนได้โดยชอบ สิ่งนั้นๆแล เป็นประโยชน์ในที่นี้ ชีวิตร่างกายของบุคคลทุกคนย่อมดำรงอยู่ได้ ด้วยอาศัยเครื่องอุปโภคบริโภค หรือของกินของใช้ มาเป็นปัจจัยเกื้อกูลทนุบำรุง ของกินของใช้เหล่านี้ รวมเรียกว่าโภคทรัพย์ เป็นประโยชน์ที่ต้องการประการหนึ่ง ซึ่งจำเป็นแก่ชีวิต ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย เครื่องประดับตกแต่งเรียกว่าอติเรกทรัพย์ เป็นสิ่งที่เกินต้องการไม่จัดว่าเป็นประโยชน์ ทองเงินตราหรือสิ่งที่ใช้แทนเรียกว่าธนทรัพย์ มีไว้สำหรับซื้อหาของกินของใช้เป็นต้น จึงกลายเป็นประโยชน์ขึ้น ทรัพย์เหล่านี้ในพระบาลีโดยมาก ยกแต่โภคทรัพย์ขึ้นแสดง เพราะเป็นสิ่งจำเป็น อันหนึ่ง ทรัพย์เหล่านี้ที่ต้องกินต้องใช้ เป็นของหมดสิ้นไปได้ จึงต้องแสวงหาอยู่เสมอ เว้นแต่จะมีเก็บไว้เหลือกินเหลือใช้ แม้เช่นนั้น ถ้าไม่แสวงหามาเพิ่มเติม ก็มีแต่จะหมดไปโดยส่วนเดียว การแสวงหาเป็นการงานอย่างหนึ่ง เรียกว่าอาชีพ เพราะเป็นวิธีเลี้ยงชีวิต การอาชีพก็มีหลายทาง เป็นอาชีพในทางผิด ที่เรียกว่ามิจฉาอาชีพก็มี เป็นอาชีพในทางชอบ ที่เรียกว่าสัมมาอาชีพก็มี ทางพระพุทธศาสนานิยมสัมมาอาชีพ ยกขึ้นเป็นอริยมรรคองค์หนึ่ง การงานที่เป็นอาชีพนี้ จำต้องทำให้เหมาะ ด้วยความขยันหมั่นเพียร ไม่พรั่นพรึงต่อหนาวร้อน หิวกระหายเป็นต้น จึงจะได้ทรัพย์ การแสวงหาทรัพย์โดยปกติ ย่อมอาศัยศิลปวิทยาอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงควรศึกษาศิลปวิทยาให้มีความรู้อีกส่วนหนึ่ง ความรู้ศิลปวิทยาย่อมเป็นเหตุให้เกิดสมรรถภาพในธุรกิจ และเป็นแสงสว่างส่องให้รู้ทางของธุรกิจนั้นๆ เมื่อรู้ช่ำชองแม้อย่างหนึ่ง ก็ให้สำเร็จประโยชน์ได้ สมด้วยชาดกภาษิต ในสาลิตกชาดก อันมาในขุททกนิกาย เอกนิบาตว่า สาธุโคสิปกังนามะ อาปิยาริสกีริสัง ขึ้นชื่อว่าศิลปะ แม้เช่นใดเช่นหนึ่ง ก็ยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ การศึกษาศิลปวิทยา ก็เป็นการงานอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องใช้ความขยันหมั่นเพียร ไม่พรั่นพรึงต่อหนาวร้อนเป็นต้น จึงจะสำเร็จได้ ผู้มีศิลปวิทยาอันศึกษาดีแล้ว ทำการงานอันเป็นหน้าที่ดีแล้ว ย่อมเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ ให้สูงขึ้นโดยลำดับ แต่นั้นย่อมได้ความเป็นใหญ่ในทางการงาน บริวาร และเกียรติ คือชื่อเสียงก็ตามมา เหล่านี้เป็นยศแต่ละอย่าง ยศนี้ที่เป็นที่มีได้ ก็เนื่องจากผู้อื่นโดยการยกย่อง แต่ก็สืบเนื่องจากหลักภายในของตน โดยในที่กล่าวแล้ว การทำยศให้เกิด ให้เจริญและรักษาไว้ ก็เป็นการงานอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียร ประกอบเหตุให้เกิดยศ และละเหตุให้เสื่อมยศ ไม่ย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อยลำบาก อันเกิดแต่ความขยันหมั่นเพียรนนั้น การประกอบอาชีพเป็นต้น โดยปกติย่อมเนื่องด้วยหมู่ และถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน จึงจะดำเนินไปได้ด้วยดี เหตุฉะนี้จึงควรมีการผูกมิตร หรือผูกไมตรีต่อกันไว้อีกส่วนหนึ่ง สงเคราะห์เข้าในกัลยาณมิตรตา ความมีเพื่อนเป็นคนดี เมื่อมีมิตรหรือไมตรี ก็ชื่อว่ามีผู้สนับสนุนให้ได้รับความสะดวกในกิจที่พึงทำ ผู้ขาดมิตรหรือไมตรี ก็เท่ากับขาดผู้สนับสนุน แม้จักมีความรู้ความสามารถแต่ตนผู้เดียว ก็ยากที่จะได้รับความสะดวกในกิจการ อย่าว่าแต่บุคคลต่อบุคคลเลย แม้ประเทศต่อประเทศ ก็จำต้องมีไมตรีต่อกัน การผูกมิตรหรือปลูกไมตรี ก็เป็นการงานอย่างหนึ่ง ซึ่งจำต้องอาศัยความพยายามหาหนทาง ทั้งในทางผูกและทางป้องกัน มิให้แตกแยกกัน ไม่ย่อท้อต่อความลำบาก อันเกิดแต่ความพยายามนั้น แต่การประกอบการงานทุกอย่างต้องอาศัยร่างกาย ถ้าร่างกายมีความผาสุก คือแข็งแรงไม่มีโรค ก็สามารถประกอบให้สำเร็จได้ด้วยดี แต่ถ้าอ่อนแอมีโรค ก็ไม่สามารถเป็นอันตัดประโยชน์ที่จะพึงได้จากการงานทุกอย่าง เหตุฉะนี้ ความไม่มีโรคจึงเป็นอุปการะให้ได้ประโยชน์ที่จะพึงได้ทุกอย่าง จึงชื่อว่าเป็นยอดของลาภตามพระพุทธภาษิตอันมาในขุททกนิกายธรรมบทว่า อาโลคยะปรมาลาภา ลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง การรักษาร่างกายให้ผาสุกไม่มีโรค ก็เป็นการงานอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องอาศัยความเอาใจใส่ บริหารร่างกายตามหลักอนามัย ไม่ละเลยเกียจคร้าน ทรัพย์ ศิลปวิทยา ยศ ไมตรี และความผาสุกไม่มีโรค ที่กล่าวมาเหล่านี้ ชื่อว่าประโยชน์แต่ละอย่าง นอกจากนี้ในการดำรงชีวิต จำต้องการสิ่งใดๆอีก สิ่งนั้นๆก็เป็นประโยชน์ในที่นี้ ประโยชน์ทั้งปวงเหล่านี้เป็นผลของการงานโดยในที่แสดงมา คำว่าการงานบ่งว่ากิจที่จะพึงประกอบหรือจัดทำอาศัยอุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความหมั่น ลุกขึ้นประกอบตั้งแต่เริ่มต้น คืออารัพภะ ระหว่างดำเนิน คือนิกมะ เจริญให้ก้าวหน้า คือปรักกมะ เรื่อยไปจนสำเร็จ ไม่ย่อท้อถอยหลัง ตรงกันข้ามกับโกสัชชะ ความเกลียดค้าน อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษาไว้ อาจกล่าวได้ว่า ร่างกายนี้ก่อกำเนิดมาเพื่อทำการงาน อวัยวะบางส่วน เช่นหัวใจ ปอด ทำงานภายในสรีระยนต์นี้นี่เอง บางส่วนเช่นมือและเท้า สำหรับทำงานภายนอก ถ้ามิใช่เพื่อการทำงานแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างสันฐานเหมือนอย่างที่เป็นกันอยู่นี้ ถ้าไม่ทำการงาน หยุดอยู่เฉยๆ ร่างกายก็จะเกิดความติดขัด และเกิดโรค เหมือนเครื่องจักรที่เก็บจนเกิดสนิม แต่ถ้าทำการงาน ร่างกายก็จะคล่องแคล่วสละสลวย เป็นการออกกำลังตามหลักอนามัยอยู่ในตัว และถ้าทำให้เหมาะด้วยความหมั่นขยันแล้ว ประโยชน์ที่ต้องการมีทรัพย์เป็นต้น จักเห็นมีอยู่ใกล้ๆภายในเอื้อมแขนนี้เอง แม้คำเก่าก็มีว่า ทรัพย์นี้มิไกล ใครปัญญาไวหาได้บ่นาน แว่นแคว้นแดนดิน มีสิ้นทุกสถาน ถ้าใครเกียจคร้าน บ่พานพบเลย แม้พระพุทธบัญหารในอาลวกสูตร อันมาในสังยุตตนิกาย สคาถวรรคก็มีว่า ปฏิรูปการีทุรวา อุฏฐาตาวินทเตธนัง แปลว่า ผู้ประกอบธุรกิจ ขยันหมั่นเพียร ทำให้เหมาะย่อมได้ทรัพย์ แต่การทำงานย่อมทำให้เหนื่อยยาก เพราะต้องออกกำลัง กรำแดดกรำฝน ร้อนเย็นเป็นต้น และอาจพบอุปสรรคบางอย่าง จึงจำต้องใช้ขันติ คือความทนทาน ทนลำบากฟันฝ่าอุปสรรค เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงอาจบรรลุถึงความสำเร็จ ผลิตผลเป็นความสุขได้ ในที่สุดแห่งความเหนื่อยยากนั้น สมด้วยพระพุทธภาษิตในสิงคาลกสูตร อันมาในทีฆนิกาย ปาติกวรรคว่า โยจะสีตัญจะอุณหัญจะ ตินาภิโยนะมัญญติ กรังปุริสกิจจานิ โซสุขานะวิหายติ ผู้ใดไม่สำคัญหนาวและร้อนยิ่งกว่าหญ้า ทำกิจของบุรุษอยู่ ผู้นั้นย่อมไม่เสื่อมจากความสุข และชาดกภาษิตในอินทริยสูตรชาดก อันมาในขุททกนิกาย อัฏฐกนิบาตว่า กิจฉกาเลกิจฉสโห โยกิจช่างนาติวัตติ สกิจชั้นตังสุขังทีโร โยคังสมธิคัจฉติ ผู้ใดในยามลำบาก อดทนความลำบากได้ ไม่เลี่ยงหนีความลำบาก ผู้นั้นเป็นคนมีปัญญา ย่อมได้รับความสุข อันเกิดแต่การประกอบ ซึ่งเป็นที่สุดแห่งความลำบาก ส่วนผู้เกียจคร้าน ปราศจากความอดทน อ้างเหตุเลี่ยงต่างๆ เช่นดังอบายมุขข้อเกียจคร้านว่า อ้างว่าหนาวนัก ร้อนนัก เย็นนัก เช้านัก หิวนัก กระหายนัก หรือแม้อ้างเหตุอื่นๆ แล้วทอดทิ้งไม่ทำการงาน ย่อมไม่ได้รับประโยชน์ มีทรัพย์และศิลปวิทยาเป็นต้น ประโยชน์ทั้งหลายที่ควรจะได้ในการนั้นๆ ในวัยนั้นๆ ก็ผ่านพ้นไปโดยลำดับ ยกตัวอย่าง ศิลปวิทยาที่ควรศึกษาให้พอในปฐมวัย ทรัพย์เป็นต้น ควรแสวงหาให้มีเป็นหลักฐาน ในมัชฌิมวัย กุศลควรอบรมในวัยทั้งปวง ถ้ายังไม่มีโอกาสในปฐมวัย ก็ควรอบรมในมัชฌิมวัย ถ้ายังไม่มีโอกาสในวัยนั้นอีก ก็ควรอบรมให้ได้ในปัจฉิมวัย ถ้าเกียจคร้านไม่ศึกษาเป็นต้น ปล่อยให้วัยนั้นๆล่วงไปเปล่าๆ ประโยชน์ทั้งหลายที่พึงได้ ก็ล่วงเลยไปพร้อมกับวัย ในที่สุดก็เป็นผู้สายเสียแล้ว ต้องซบเซาเป็นทุกข์ แม้เมื่อได้ทรัพย์มาแล้ว ถ้ารู้จักใช้ตามสมควร จึงจักถือเอาประโยชน์ไว้ได้ เพราะที่ชื่อว่าประโยชน์ ก็เพราะเป็นเครื่องต้องการ เกื้อกูลทำนุบำรุงชีวิตร่างกาย เหตุฉะนี้ เมื่อใช้ตามที่ต้องการ จึงจักเป็นประโยชน์ เมื่อไม่ใช้ ก็ยังไม่เป็นประโยชน์ และถ้ารู้จักใช้เพียงใด ก็เป็นประโยชน์เพียงนั้น สงเคราะห์เข้าในสมชีวิตา ความเลี้ยงชีวิตตามสมควร แก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ ประโยชน์แต่การถือโภคทรัพย์ สมเด็จพระบรมศาสดา ทรงแสดงไว้ห้าประการ คือ หนึ่ง เลี้ยงตัวเอง มารดาบิดา บุตรภรรยา บ่าวไพร่ให้เป็นสุข สอง เลี้ยงเพื่อนฝูงให้เป็นสุข สาม บำบัดอันตรายที่เกิดจากเหตุต่างๆ สี่ ทำพลีห้าอย่าง มีญาติพลีสงเคราะห์ญาติเป็นต้น ห้า บริจาคทานในสมณพราหมณ์ผู้ประพฤติชอบ การรู้จักใช้ทรัพย์เป็นต้น ก็เป็นการงานอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าทอดทิ้งเสีย คือได้มาแล้ว ไม่รู้จักใช้ หรือไม่ใช้ หรือใช้ในทางไม่มีประโยชน์ ประโยชน์ที่จะพึงได้ ก็ล่วงเลยไป เช่นเดียวกับไม่มีทรัพย์ หรือซ้ำให้เกิดโทษเสียอีก ประโยชน์ทั้งหลายมีทรัพย์เป็นต้น และประโยชน์เกิดแต่การถือโภคทรัพย์เหล่านี้ เป็นทิฏฐธรรมหิตสุข คือหิตสุขเกื้อกูลในประโยชน์ เพราะเป็นเครื่องเกื้อกูล อย่างนานก็ชั่วชีวิตหนึ่ง เมื่อชีวิตล่วงไป ก็พลอยล่วงไปด้วย เหตุฉะนี้ เมื่อได้บรรลุแล้ว พึงใช้ต่อสัมปรายะหิตสุข คือหิตสุขเนื่องถึงภายหน้า ด้วยศรัทธาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ ศีลสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความประพฤติดี จาคะสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการบริจาคทาน คือสละให้ปัน ปัญญาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความรู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักประโยชน์มิใช่ประโยชน์เป็นต้น การบำเพ็ญสัมปทาเหล่านี้เป็นบุญกุศล เป็นเหตุสนับสนุนประโยชน์ในปัจจุบันให้มั่นคงถาวร ทั้งเป็นการแผ่ประโยชน์ให้กว้างขวางถึงผู้อื่น เมื่อสำเร็จเป็นบุพเพกตปุญญาตาแล้ว ย่อมเป็นตัวโชควาสนา อำนวยประโยชน์ให้ตามที่ต้องการ ในปัจจุบันนี้ บุคคลย่อมบรรลุถึงฐานะแห่งประโยชน์ต่างๆกัน เพราะอำนาจบุพเพกตปุญญาตาต่างกัน เมื่อบุญกำลังให้ผล ก็เป็นสีที่หลั่งไหลมาแห่งทรัพย์สมบัติทั้งหลาย เมื่อสิ้นบุญย่อมเป็นไปตามพระพุทธภาษิตในนิธิกันทสูตร อันมาในขุททกนิกาย ขุททกปาฐะว่า ยะดาปุญญัคโยโหติ สัพพเมตังวินัสสติ สิ้นบุญเมื่อใด สมบัตินั้นๆ ย่อมพินาศไปหมดเมื่อนั้น การอบรมให้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาเป็นต้น เป็นการงานอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าทอดทิ้งเสียด้วยอ้างเล่ห์ต่างๆ ประโยชน์ที่เนื่องถึงภายหน้าอันจะพึงได้ ย่อมล่วงเลยไปเหมือนเมื่อสิ้นบุญ ประโยชน์ในปัจจุบันก็ดี ที่เนื่องถึงภายหน้าก็ดี ตามที่พรรณนามาฉะนี้ เมื่อได้มาแล้ว ถ้าจะยื่นออกไปยึดถือด้วยอำนาจความยึดติด ย่อมกลายเป็นกิเลสกาม และมีผลที่น่าพอใจน้อย แต่มีโทษทุกข์มาก ประโยชน์จึงกลายเป็นโทษ ทั้งที่เป็นทิฏฐธรรม และสัมปรายธรรม เหตุฉะนี้ พึงพยายามกำจัดความยึดติด ปลงหรือปล่อยวางความยึดถือ และใช้ต่อประโยชน์ที่ยิ่งขึ้นไปอีก อันเกื้อกูลให้พ้นทุกข์ทั้งปวง เรียกว่าปรมัตถะ คือประโยชน์อย่างยิ่ง ด้วยบารมี มีทาน ศีล ที่กล่าวแล้วเป็นต้น แต่เลื่อนขึ้นเป็นบารมี การบำเพ็ญบารมีเป็นการงานอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวด โดยไม่พรั่นพรึงต่อความทุกข์ยากต่างๆ พึงเห็นพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติบำเพ็ญบารมี และภิกษุบำเพ็ญสมณธรรมเป็นนิทัศนะ ถ้าย่อท้อทอดทิ้ง ประโยชน์อย่างยิ่งที่จะพึงได้ก็ล่วงเลยไป ประโยชน์ทั้งสามตามที่พรรณนามาฉะนี้ ย่อมเป็นที่ต้องการของโลก สุขในโลกนี้ย่อมเป็นไปได้เพราะอัตถจริยา คือการประพฤติประโยชน์ต่อกัน เหมือนอย่างรถเล่นไปได้เพราะมีเพลา สัตว์เกิดมาเมื่อได้รับประโยชน์เกื้อกูลจากผู้อื่น ตั้งต้นแต่มารดาบิดา จึงมีชีวิตอยู่ได้ เพราะเหตุฉะนี้ เมื่อถึงพร้อมด้วยประโยชน์ตน เป็นอัตตถสมบัติแล้ว จึงสมควรประพฤติประโยชน์แก่ผู้อื่น ให้เป็นปรัตถสมบัติอีก สมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อได้ทรงบรรลุปรมัตถประโยชน์แล้ว ก็ได้ทรงประพฤติประโยชน์แก่ผู้อื่น อันสงเคราะห์เข้าในโลกัตถจริยาเป็นต้น และเพราะอัตถจริยานี้เอง จึงทรงปรากฏเป็นพระพุทธเจ้าขึ้น แก่ผู้ได้รับประโยชน์จากพระองค์ มีท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้น แม้บุคคลสำคัญอื่นๆในโลก ก็ปรากฏขึ้น เพราะอัตถจริยานั้นเอง ไม่เช่นนั้น ก็หามีใครรู้จักไม่ การประพฤติประโยชน์เป็นการงานอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องใช้ความพยายาม พร้อมทั้งอุบายวิธี หย่อนและยิ่งต่างๆ โดยไม่พรั่นพรึงอุปสรรคศัตรู และความลำบากตรากตรำนานาประการ พึงเห็นการเสด็จจาริก ประกาศศาสนาของพระบรมศาสดา เป็นนิทัศนะคือตัวอย่าง ถ้าย่อท้อทอดทิ้ง ด้วยข้ออ้างอย่างใดอย่างหนึ่ง ประโยชน์ที่จะพึงได้ก็ล่วงเลยไป รวมความว่าประโยชน์ทั้งหลาย แม้ทั้งสามหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นประโยชน์ส่วนตนและผู้อื่น ย่อมล่วงเลยคนผู้ทอดทิ้งการงาน ด้วยข้ออ้างต่างๆ มีว่าหนาวนัก ร้อนนัก เวลาเย็นนักแล้วเป็นต้น สาธุชนเมื่อได้สดับธรรมบรรยาย ดังที่แสดงมาฉะนี้แล้ว พึงถือเอาในว่า พระพุทธภาษิตนี้แสดงข้อที่ควรเว้น และส่องความตรงกันข้าม เป็นข้อที่ควรประพฤติว่า ประโยชน์ทั้งหลาย ย่อมไปตาม ไม่ล่วงเลยผู้ไม่ทอดทิ้งการงาน จัดการงานดี ด้วยไม่ยกหนาวร้อนเป็นต้น เป็นข้ออ้างเพื่อเลี่ยง ดังนี้แล้ว อัปปมาเดนะสัมปาเทตัพพัง พึงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท มีใจความพร้อมอรรถาธิบายดังวิสัชนามา ยุติแต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้